อะไรนะ
One, two, three, four. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ตึงจะตึงตึงจะตึงตึงจะตึงตึงอ้าวอ้าว Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
นี่แป๊บหนึ่ง
Happy birthday อีหมอย
พี่หมอ
จากเพื่อนคนสวยสุดสวยที่สุดในซอยวัดเพียงออกจอกออก
ใครต่อใครต่อใครต่อ
เออ มีความสุขมากๆ ก็กูไม่มีอะไรจะให้มึงหรอก มีแต่ความเชื่อใจซื่อสัตย์เป็นเพื่อนมึงด่ามึงตลอดมา
แล้วก็เสียงตก
เออ แล้วก็เสียงโตเสียงเลยก็อยู่กับกูนี่แหละ อยู่ให้ครบ4 ปีเรียนให้จบ4 ปี ขอให้หอยใหญ่ขึ้นนมใหญ่ขึ้นตูดใหญ่ขึ้น ขอให้สวย ขอให้รวย ขอหอยโตโต ขอให้มีผัวเป็นนายกเป็นอธิบการบดีเป็นโอบามาอะไรอย่างงี้นะ <laughs> เออ ขอให้มีความสุขมากๆจากตุ๊กตา ตากลมโสดเว้ย
ตุ๊กตาตาลุนมากกว่าเจ๊
โอ้ อะไรนะ
ใครต่อต่ออย่าเพิ่งตีกัน
พี่หมอมีความสุขมากๆสวยๆรวยๆเรียนเก่งๆเรียนจบไปได้ด้วยกันนะ
ใครต่อใครต่อใคร
จากน้องจี๊ด
เจ้า
พี่มอส
จึงจึง
อันนี้น้องเมย์เองนะถึงเพิ่งจะรู้จักพี่มอสไม่นาน ก็ขอให้พี่มอสมีความสุขมากๆนะ คิดอะไรก็ให้สมหวัง เป็นน่ารักน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะ แค่นี้แหละ ไป ต่อไปก็
เออ
มีเพลงพิเศษ
มีเพลงพิเศษจะมอบให้เพื่อนสุดที่รักคนหนึ่งนะคะ one
One one one
one two เพื่อนเฮียฟังดีๆนะคะ มันคือเพลงเฮีย อ้าว one two three four เฮียจะเกิดชิงเฮียเกิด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  มีความสุขมากๆนะ เออ กูรักมึงนะ
รักพี่มอส
รักจุ๊บจุ๊บกันจุ๊บจุ๊บรักมากฟ้ามากฟ้าส่งคนข้างหน้าอีก
โชค
พี่ปอย พี่ปอย
พี่ตุ๊กตา
พี่ตุ๊กตาตนเด็
มีความสุขมากๆนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจ๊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 จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ
แจงแล้ว
จุ๊บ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 
รักมากๆ Happy Birthday
มาก
พรุ่งนี้เจอกัน
พรุ่งนี้เจอกัน
นะจุ๊บ
นี่
ก็ตกลงกัน ก็ตกลงกันคำว่าตกลงอะ
ไหนอะ
น่า
เฮ้ยปิดไม่ได้เฮ้ยปิดไม่ได้ทำไง